สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับคำว่า Window Dressing ซึ่งจิมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในตลาดหุ้นมักจะได้ยินคำนี้ ว่าแต่ Window Dressing เนี่ยจะเกิดเมื่อไหร่ แล้วเราเป็นที่เป็นนักลงทุนเนี่ยต้องทำยังไง วันนี้จิมหยิบบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยมาอ่านให้กับทุกท่านฟังค่ะ พร้อมกับกลยุทธ์ต่างๆ หุ้นต่างๆ มีหมดมีครบ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า Window Dressing เนี่ยที่เขาเล่ากันพูดกันมันคืออะไร Window Dressing นะคะก็คือการทำตัวเลขทางบัญชีให้ดูดี ทั้งนักลงทุนสถาบันกองทุน และบริษัทที่ลงทุนในหุ้นค่ะทำการซื้อดันราคาหุ้น ให้หุ้นมีราคาปิดที่สูงขึ้นทำให้พอร์ตที่ลงทุนมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ส่งผลเวลาปิดงบการลงทุนรายไตรมาสเนี่ยก็จะออกมาดูดี NAV มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เหตุการณ์นี้หากจะมองเป็นการตกแต่งตัวเลขทางบัญชีให้สวยขึ้น ก็ว่าได้ ถ้าทำถูกช่วงถูกเวลาและเราเข้าถูกจังหวะอะไรอะไรก็ย่อมดีจริงไหมคะ มาถึงตรงนี้เราไปฟังมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยกันดีกว่าค่ะว่าจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรและหุ้นแบบไหนมันใช่ในจังหวะนี้ไปฟังกันได้เลยค่ะ โอกาสเกิด Window Dressing สำหรับตลาดหุ้นไทย ตามข้อมูลย้อนหลัง 5 ปี พบว่าการเคลื่อนไหวของ Set 50 Index ที่ใช้ Set 50 Index เพราะเป็นดัชนีที่กองทุนอ้างอิงมากที่สุด ในช่วง 5 วันทำการ และ 10 วันทำการสุดท้ายของแต่ละไตรมาสให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 0.3% และลบ 0.2% ทั้งนี้ทั้งนั้นหากตัดช่วงที่ถูกกระทบจากโควิด -19 อย่างหนักในปี 2563 ออกไป จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ลบ 0.1% เท่ากันทั้ง 2 ช่วงเวลาทำให้เราได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าการทำ Window Dressing ไม่ได้เกิดขึ้นทุกไตรมาส แต่ถ้าพิจารณาไปที่ค่าเฉลี่ยของแต่ละไตรมาสจะพบว่าการเคลื่อนไหวในช่วง 5 วันสุดท้ายของแต่ละไตรมาสไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ส่วนการเคลื่อนไหวในช่วง 10 วันสุดท้ายของแต่ละไตรมาสนั้น พบว่าไตรมาส 1 และไตรมาส 4 ให้ค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนเป็นบวกที่ 0.1% และบวก 0.6% โดยมีความน่าจะเป็นในการให้ผลตอบแทนเป็นบวกเท่ากันที่ระดับ 75% ขณะที่ไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ให้ค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนเป็นลบที่ลบ 1.1% และลบ 0.1% โดยมีความน่าจะเป็นในการให้ผลตอบแทนเป็นลบเท่ากันที่ระดับ 50% ข้อสรุปที่ได้ลำดับถัดมาก็คือ Window Dressing มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 1 และไตรมาส 4 มากกว่าไตรมาส 2 และไตรมาส 3 นี่เป็นเพียงบทสรุปเบื้องต้นเพราะจำนวนตัวอย่างค่อนข้างน้อยด้วยข้อจำกัดด้านฐานข้อมูล ทั้งนี้ทั้งนั้น ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด ได้ประเมิน 4 เหตุผลที่ทำให้มีโอกาสเกิด Window Dressing ในไตรมาสแรกของปี 2565 ก็คือข้อแรก การเคลื่อนไหวของ Set 50 Index ที่บวก 2.1% Year to date ได้ซึมซับแรงกดดันที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีไปเกือบหมดแล้ว ทั้งการปรับนโยบายการเงินของเฟด การระบาดของ โอมิครอน ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน และความผันผวนของตลาดการเงินจีน ข้อ 2 หุ้นใหญ่หลายตัวยังให้ผลตอบแทนใกล้เคียงสิ้นไตรมาส 4 ของปี 2564 แรงซื้อในหุ้นเหล่านั้นเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยของกองทุนให้เป็นบวกได้ และข้อ 3 แนวโน้มผลประกอบการของกลุ่มนำตลาดจะเห็นการเติบโตแบบ year on year เช่น พลังงาน ธนาคารพาณิชย์ ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ อาหารเครื่องดื่มท่องเที่ยวและบันเทิง ซึ่งจะช่วย support การเคลื่อนไหวของ Set 50 Index ในช่วง Earning Season ที่เป็นธีมการลงทุนต่อเนื่องหลังจบ Window Dressing ได้ และข้อ 4 กองทุนในประเทศมีเม็ดเงินรองรับการทำ Window Dressing อยู่มาก เพราะ Year to date เนี่ยยังเป็นฝ่ายขายสุทธิอยู่ 70,897 ล้านบาท ซึ่งเกือบเท่าที่ขายสุทธิทั้งปี 2564 ที่ 77,336 ล้านบาท โดยบทสรุปของบริษัทหลักทรัพย์ยวนต้าประเทศไทยนั่นก็คือ คาดว่าจะเกิด Window Dressing ในไตรมาสแรกของปีนี้ และช่วงเวลาปัจจุบันเหมาะกับการลงทุนในธีมนี้มากที่สุด เพราะเหลือเวลาอีก 10 วันทำการจะหมดไตรมาส ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ได้ผลลัพธ์เป็นบวกตามการวิเคราะห์เชิงปริมาณ ดังนั้น บทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ยวนต้าจึงคัดเลือกหุ้นที่มีโอกาสถูกทำ Window Dressing ในรอบนี้ โดยอิงจากข้อ 1 หุ้นที่มี Market Cap สูงเกิน 100,000 ล้านบาท ข้อ 2 ราคาหุ้นใกล้เคียงกับราคาปิดสิ้นไตรมาส 4 ของปี 2564 ซึ่งคุ้มที่จะทำ Window Dressing เพราะช่วยให้ผลตอบแทนเป็นบวกชัดเจนมากขึ้น และข้อ 3 ราคาหุ้นทรุดตัวลงมากเกินไป ซึ่งจะดูไม่สวยถ้าถูกนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน และข้อ 4 ข้อมูลในอดีตบ่งชี้ว่ามักถูกทำ Window Dressing และข้อ 5 มีปัจจัยบวกเฉพาะตัว นั่นก็คือ ปตท AOT EA CPN GPSC DTAC True และ TTB เอาละค่ะ นั่นก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการโอกาสที่จะเกิด Window Dressing ในไตรมาส 1 ของปี 65 ปีนี้นั่นเองค่ะ และหุ้นใหญ่ที่ผลตอบแทนยังปริ่มน้ำหรือหุ้นใหญ่ที่ลงลึกสุดใจเนี่ยก็มีโอกาสได้รับแรงซื้ออย่างที่บอกไปนะคะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งปตท AOT EA CPN GPSC DTAC True และ TTB นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทุกท่านนี่คือจังหวะของทุกท่านหรือไม่อาจจะต้องดูกราฟราคาหุ้นประกอบไปด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋า ยังไงก็แล้วแต่จิมก็หวังว่าบทวิเคราะห์ที่จิมนำมาอ่านให้กับทุกท่านฟังนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย แล้วหวังว่าทุกท่านจะร่ำรวยโชคดีเฮงเฮงเฮงทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย อยู่ห่างไกลจากโควิดทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ